หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน สี่ สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม
สงสาร ค่ะ
โอเคค่ะพี่ก้อยคะเห็น Happy Birthday พี่ตูนทำเค้กให้ด้วยใช่ไหมคะ
จ้ะ ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
เป็นเค้กเคอร์ฟิวค่ะ ก็คือเป็นอะไรที่แบบปัจจุบันเร่งด่วนมาก คือคือจริงๆเราไม่ได้ตอนแรกไม่ได้เตรียมการไว้ก่อน แล้วแล้วเรารู้สึกว่า เอ้ย ปีนี้เขาปกติเขาจะเลี้ยงแบบเลี้ยงวันเกิดเลี้ยงกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะทำไปไปให้เขา แต่ว่าปีนี้เขาเขาไม่ได้เลี้ยงอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่า เอ้ย อยากจะทำอะไรที่แบบเหมือนเป็นเป็นสิ่งที่เราทำเองกับกับมืออะไรเงี้ย ซึ่งปกติก็จะทำทุกปี แต่ว่าปีนี้ไม่ได้ทำ แล้วพอมาคิดได้เอาวินาทีที่แบบถ่ายละครเสร็จตอนสี่ทุ่มแล้วเคอร์ฟิวเที่ยงคืน <laughs> แล้วก็วิ่งไปทำเลยวิ่งหาของหาอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำเองเลยใช่ไหมคะทุกขั้นตอน
ใช่ค่ะทำเองแต่ว่าสภาพออกมาก็อาจจะแบบดูงงๆนิดนึง <laughs> ด้วยความเร่งรีบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เลยกลายเป็นเค้กเคอร์ฟิวไปเลยใช่ไหมคะ
เป็นเค้กเคอร์ฟิวค่ะ
เออ
ทานเราก็แบบอืม <laughs> ก็ก็ทานได้ <laughs> ทานได้ค่ะแต่ว่ามันก็แบบด้วยความเร่งรีบคือเรารสชาติมันอาจจะไม่ได้ได้ดีมากแต่ว่าเราใส่ใจลงไปเยอะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ทานทานทานกับ
แล้วทันไหมคะทันวันเกิดเขาไหมทันเที่ยงคืน
ทานกับเที่ยงคืนพอดีค่ะทานทานอยู่ในวันเกิดด้วย
อืม แล้วมีของขวัญอะไรพิเศษอื่นๆให้อีก
ก็ปีนี้ก้อยก้อยทำ wallpaper ให้เขาค่ะอืม
อ๋อที่คอนโด
ที่ที่บ้านใช่ใช่เหมือนคือเราเราเรารู้ว่าเขาชอบแบบแผนที่โลกอะไรเงี้ยค่ะคือเขาเคยบอกไว้ว่าเออถ้าอยากแต่งบ้านก็อยากจะแบบเหมือนมีแผนที่โลกเขาชอบเดินทางอะไรเงี้ยแล้วเราก็คือการซื้อของขวัญให้พี่ตูนเนี่ยเป็นเรื่องยากมากสำหรับก้อยเพราะต้องคิดว่าอะไรอะไรที่เขาไม่มีและอะไรที่เขาแบบสามารถเอาไปใช้ได้จริงอะไรเงี้ยแล้วเราก็เออนึกถึงอันนี้ที่เขาเคยพูดกับเราไว้อะไรเงี้ยแล้วก่อนหน้านี้เขาเขาไปซื้อแผนที่แผนที่โลกจริงๆอะค่ะที่แบบเวลาเราเรียนหนังสือแล้วแบบแผนที่ภูมิศาสตร์อะคือเขาก็แบบซื้อมาเก็บไว้อะไรเงี้ยเราก็เออแสดงว่าเขาชอบจริงๆก็เลยสั่งทำ
ฟีด feedback จากพี่ตูนเป็นไงบ้างคะ
เขาก็ดีใจนะคะก็ชอบใช่
ชอบใช่ไหม อืมคิดว่าจะแบบติดวอลเปเปอร์เป็นรูปหน้าตัวเอง
โอ๊ยเดี๋ยวเดินเข้าบ้านมาแล้วตกใจไม่ใช่แค่พี่ตูนนะ
เอ
<laughs> คนเดินเข้ามาคงงงอะไรเงี้ยค่ะอืมแบบ
อ อือหือ
พี่ก้อยคะเห็นล่าสุดนี้มีไปปั่นจักรยานชิลๆที่ทะเลด้วยไปทำอะไรคะ
นี้ดีกว่า อันนั้นนานแล้วค่ะรูปเก่าค่ะอืม
ค่ะ
ม คือช่วงนี้ความรัก happy เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ก็ปกติใช่
อืม มีเวลาได้เจอกันบ่อยไหมคะ เพราะว่าเราก็เหมือนค่อนข้างงานเยอะ
จริงๆน้อยนะคะน้อยน้อยแต่ว่าเราก็เวลาที่เจอกันเราก็ใช้ให้มันคุ้มค่าเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึอืม
พี่ก้อยคะถามถึงแบรนด์เสื้อผ้านิดนึงค่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะในในสภาวะเศรษฐกิจที่มันเราก็รู้ๆกันดีอยู่แล้วก็ถัดมาจากช่วงที่สถานการณ์บ้านเมืองแบบเอ่อมันยังไม่ค่อยปกตินักอะไรเงี้ยนะเศรษฐกิจมันก็ก็ถือว่าได้ประมาณนี้เราก็เราก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่เราเรายังโอเคอยู่แต่ว่าในอนาคตก็คงมีอะไรที่เราจะต้องปรับปรุงพัฒนาแก้ไขหรือว่าเอ่อทำการโปรโมตอะไรให้มันมากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะอย่างในช่วงที่ผ่านมามันก็ค่อนข้างค่อนข้างซบพอสมควร
แต่เหมือนอย่างที่ผ่านๆมาดาราหลายคนโดนกระแสของก๊อปตัวเราเองมีโดนบ้างไหมคะ
อือฮึ ค่ะ มีบ้างค่ะมีบ้างแต่ว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะว่าก้อยว่าของก๊อปมันอยู่คู่โลกอะทุกอย่างมันไม่ใช่แค่เสื้อผ้ามันมีการมันมีการก๊อบปี้เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาดังนั้นเราแค่ทำงานของเราให้ดีที่สุดแล้วก็อ่าเราคิดว่าเราเราเราตั้งใจทำมันแล้วก็พัฒนาแบบที่เราเราเราอยากให้แบรนด์เสื้อผ้าเราเป็นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะแบบทำแบบที่ที่คนอาจจะก๊อปยากหน่อยหรืออาจจะเลือกผ้าที่มันที่เราเลือกคุณภาพที่อาจจะไม่ได้คือการก๊อบปี้มันมันไม่มีทางเหมือนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะเราก็เอาเป็นว่าเราเราเราทำผลงานของเราให้ให้ดีให้เต็มที่แล้วกัน
พอ feedback มันไม่ค่อยเป็นไปตามที่เราหวัง อะไรเงี้ยค่ะ มีท้อหรือว่ามีเหนื่อยแบบไม่อยากทำแล้ว อะไร
ไม่นะคะคือจริงๆแล้วการทำธุรกิจเนี่ยมันมันมันขึ้นอยู่กับสภาพเศรษฐกิจในช่วงนั้นด้วยคืออย่างก้อยเนี่ยก็ถือว่าเออเราโชคดีตรงที่เรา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 เป็นคนที่อยู่ในสื่อบางทีเรายังมีช่องทางในการขายของอะไรอย่างเงี้ยแต่ลองคิดถึงพ่อค้าแม่ค้าหรือคนทำธุรกิจด้านอื่นๆที่เขาไม่ได้มีโอกาสมาอยู่ตรงจุดนี้เหมือนเราเขาจะยากลำบากกว่าเราดังนั้นเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรามีโอกาสตรงเนี้ยเราเราก็ทำงานของเราให้ดีแล้วก็อาจจะอาจจะใช้ตรงเนี้ยให้มันเป็นประโยชน์แล้วถ้าเราสามารถช่วยใครได้เราก็ช่วยเต็มที่อะค่ะ
อือฮึ ถามถึงเรื่องพี่ตูนนิดหนึ่งค่ะที่ล่าสุดมันเหมือนมีกระแสข่าวว่าพี่ตูนไปเหมือนแบบไอ้นี่เพลงมา
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ย
ไอ้นี่เพลงมาคือ
ปล่อยก๊อบปี้เพลง
โอ้ไม่มีทางค่ะอืม
เออและพอทราบข่าวไหมคะพี่ก้อย
เอ็ม วี ใช่ไหมหรือว่าอะไรอ๋อคือก้อยก้อยว่าอย่าเพิ่งตัดสินอะไรที่ที่เพิ่งเห็นแค่แบบภาพแค่เพียงไม่กี่วินาทีอะค่ะก็อยากให้รอดูเต็มๆว่ามันเป็นยังไงแล้วก็ทั้งเนื้อเพลงทั้งเรื่องราวจริงๆแล้วทุกอย่างเนี่ยเขาเขาทำมาด้วยใจของเขาด้วยความตั้งใจของเขาทั้งวงเลยอะค่ะไม่ใช่แค่พี่ตูนคนเดียวดังนั้นเอ่ออยากให้รอตัดสินเมื่อเพลงออกมาแล้วกันลองฟังลองดู
เออ อืม
เอ็ม วี แล้วก็คุณจะรู้ว่าจริงๆแล้วเขาต้องการจะบอกอะไร
กระแสที่ออกมามันทำพี่ตูนเครียดไหมคะ?
ในฐานะคนใกล้ชิดนะก็ว่าพี่ตูนก็คงเครียดพอสมควรว่าเป็นใครก็คงเครียดอะค่ะคือถ้าสมมติว่าเราเราไม่ได้มีเจตนาที่จะไปแบบก๊อปปี้แล้วคือเหมือนแบบคนที่มองเข้ามาตัดสินแค่แค่ภาพไม่กี่วิอะคือมัน
อืม อืม
เรา คนที่ตั้งใจทำงานนะคะคนที่อยากจะจะนำนำนำสิ่งที่ตัวเองต้องการจะพูดอะค่ะผ่านดนตรีอะมันมันก็น่าเสียใจถ้าเกิดว่าคนจะมองในลักษณะนั้น
แต่ทางพี่ตูนก็มั่นใจว่าไม่ได้ก๊อบปี้แต่อย่างใด
ในเจตนาไม่มีการก๊อปปี้แน่นอนคิดว่านะคะก้อยว่าไม่คือก้อยก้อยไม่สามารถรู้ในเรื่องของ production ได้แต่ว่าก้อยเชื่อว่าเจตนาของพี่ตูนไม่ไม่มีไม่ได้คิดจะก๊อปปี้ใครแน่นอน
อืม
เป็นเพราะว่าเราได้ไปแบบไปเคยไปดูคอนเสิร์ตเขามาก่อนด้วยหรือเปล่าเห็นว่าควงกันไปมาก็เลยแบบได้แรงบันดาลใจมาหรือเปล่า
อืมไม่น่าจะเกี่ยวนะคะคือคือเรื่อง inspiration หรือเรื่องอะไรเงี้ยมัน มันมันมีได้รอบตัวอยู่แล้วค่ะไม่ว่าจากใครก็ตามอ่าแต่ว่า สำหรับวงดนตรีวงเนี้ยเขาก็ว่าเขาทำงานจากความรักและความตั้งใจแล้วก็มันมาจากตัวตนของพวกเขาทั้งหมดอะค่ะดังนั้น จริงๆแล้วเราเราเราเองก็ไม่ไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดมากเพราะว่าเราไม่ใช่คนในวงอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็อยากให้อยากให้ทุกคน
อืม
รอดูผลงานของเขาดีกว่าเพราะว่าเขาก็ตั้งใจกันจริง
เราเองก็ทำหน้าที่เป็นกำลังใจเนาะ
ๆใช่ค่ะเป็นกำลังใจที่ดีที่สุด
แต่เราได้เห็นทั้งหมดแล้วใช่ไหมคะ
ก็ยังไม่เห็นเหมือนกันค่ะเพราะว่า เอ็ม วี ยังไม่ยังไม่ถูกตัดต่อออกมาแต่ว่า คือเราพอจะทราบว่า เอ็ม วี เนี้ยมันมีความหมายอะไรบางอย่างสำหรับเขามากๆอะไรเงี้ยเราก็อยากให้ ได้ชมกัน
อา
อือฮึ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิงซากุระ แม็กซ์ออร่าเซรั่ม เซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่